พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องแมงภู่พระเครื่องและของสะสมนะครับ วันนี้เราจะนำรูปหล่อโลหะ เนื้อทองเหลือง หรือเรียกว่าทองผสมนั่นแหละนะครับ มาพูดคุยกัน เป็นเนื้อทองเหลืองทั้งสามองค์เลยนะครับ องค์แรกนี้เป็นพระนารายณ์ ส่วนองค์ที่สองที่จะเห็นต่อไปเป็นท่านท้าวมหาพรหมนะครับ แล้วองค์ที่สามจะเป็นขุนแผนแสนสถาน ขุนแผน มีมีหญิงด้วยอยู่สองนาง นั่งกันรวมกันเป็นสามคนนะครับ เออ ให้ดูเนื้อทองเหลือง หรือเนื้อทองผสมนะครับ ว่า คือคลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องเนื้อทองเหลืองดีกว่านะ ก็คือทองเหลืองเนี่ยแร่ทองเหลืองไม่ใช่แร่ธรรมชาติที่เกิดเองแล้วเรียกว่าทองเหลือง เนื้อทองเหลืองเกิดจากทองแดงผสมสังกะสีจะออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนถ้าเนื้อทองแดงผสมกับดีบุกจะออกเป็นเนื้อสำริดลงหิน เหมือนขันลงหินสมัยโบราณที่เราเราเคยเห็นนะครับ ที่เขาเรียกสำริดลงหิน แต่ถ้าทองแดงผสมกับนิกเกิลก็จะกลายเป็นเนื้ออัลปาก้าที่เราเห็นณปัจจุบันจะเป็นสีออกขาวเหลืองอ่อนๆนิดนึงนะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้า แต่ทองแดงผสมนิกเกิลที่เป็นอัลปาก้าเนี่ย จะใช้นิกเกิลแค่ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามากกว่านั้นปุ๊บเหรียญจะแข็งมากๆ ในเหรียญพระเราจึงเห็นการปั๊มแล้วมีรอยร้าวหรือรอยแตกของเนื้ออัลปาก้านะครับ แต่เนื้ออัลปาก้าจะเป็นเนื้อที่แข็งที่สุด ถ้าเทียบกับเนื้อทองเหลืองและทองเนื้อทองแดงธรรมดานะครับ แล้วก็โดยประมาณนี้เนี่ยองค์อย่างองค์สุดองค์เนี้ยเป็นองค์ขุนแผนนะครับ ก็มีอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟัง สามองค์ที่ผ่านมาท่านใดมีความรู้ก็เสนอแนะชี้แนะมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็รับชมกันสวยๆงามๆ เนื้อทองเหลืองแต่ว่าเนื้อทองเหลืองนี่ก็ยังแข็งกว่าทองแดง มากพอสมควรอยู่ ทองแดงจะนิ่มที่สุด มีอะไรใหม่ๆก็จะมาให้รับชมกันนะครับ